พระยายมราชเป็นเจ้าของพวกเวมานิกะเปรต บางทีก็ได้เสวยความสุข คือได้อยู่ในวิมาน มีต้นกัลปพฤกษ์สวนทิพย์เหล่านางฟ้าเป็นบริวาร บางทีก็ได้เสวยความทุกข์จากผลกรรมของตน และรับความทุกข์ทรมานในนรกเหล่านั้นเสียเอง ทั้งนี้เพราะพระยายมราชเหล่านี้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นผู้กระทำทั้งอกุศลกรรมและกุศลกรรม ครั้นตายลงได้บังเกิดในเทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกา และด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรมที่ประกอบไว้ ย่อมมีโอกาสบรรลุมรรคผลตามสมควร อย่างไรก็ดี ขณะเป็นเทพในชั้นจาตุมหาราชิกานี้ จะต้องได้รับทั้งผลของกุศลและอกุศล นอกจากผู้ใดได้บรรลุอริยมรรคจึงจะได้เสวยความสุขของกุศลตลอด นับเวลาที่ได้บรรลุนั้นเป็นต้นไป ในมหานรกขุมหนึ่งหนึ่งมิใช่มีพระยายมราชองค์เดียว ความจริงอยู่ประตูละหนึ่งองค์ รวมเป็นขุมละ4 องค์ รวมมีพระยายมราช32 องค์ ส่วนนายนิรยบาลที่มีอยู่ในนรกเหล่านั้นมิใช่เป็นสัตว์นรก เกิดขึ้นด้วยการประกอบมหากุศลขั้นต่ำไว้ในขณะเป็นมนุษย์ จึงมาเกิดเป็นเทวดาชั้นต้น จาตุมหาราชิกา มีชาติกำเนิดเป็นรากษัตริย์ที่ได้รับผลต้องมาปฏิบัติหน้าที่ลงโทษทรมานสัตว์นรก เนื่องจากในระหว่างที่ดำรงชีวิตเป็นมนุษย์ แม้จะมีการบำเพ็ญกุศลอันใดก็ตาม ก็ยังมีใจยินดีในการลงโทษ หรือเบียดเบียน หรือทรมาน หรือฆ่าสัตว์อื่นรวมอยู่ โดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย กุศลกรรมชั้นต่ำ รวมกับความพอใจในการชอบเบียดเบียนดังกล่าว ทำให้เกิดในนิรยภูมิ เป็นนายนิรยบาล มีร่างกายใหญ่โต เหมาะสมที่จะทำหน้าที่เบียดเบียนสัตว์นรก เป็นผู้ที่มีกำลังมากกว่าสัตว์นรก แสดงกิริยาดุร้าย ทำให้เป็นที่สะดุ้งตกใจกลัว พวกกา แร้ง เหยี่ยว สุนัขเป็นต้น ที่เกิดอยู่ในนรก มีหน้าที่ลงโทษสัตว์นรกเหล่านี้ ก็มีร่างกายใหญ่โต แสดงกิริยาดุร้ายน่ากลัว เป็นประเภทนกแร้งยักษ์ กายักษ์ เหยี่ยวยักษ์ และสุนัขยักษ์ ไม่ใช่เดรัจฉานธรรมดา ภายในมหานรก8ขุม ไม่มีนายนิรยาบาลอยู่ประจำ เพราะที่นั่นไม่มีที่สำหรับอยู่อาศัย สถานที่อยู่ของเหล่านายนิรยาบาลอยู่ที่อุสธนรก ส่วนเครื่องทรมานต่างๆก็ดี สถานที่อันปราศจากความสุขสบายทั้งหลาย มีแต่ความทุกข์เหล่านั้นก็ดี ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง โดยมีอกุศลกรรมของสัตว์นรก เป็นปัจจัยเครื่องอุดหนุนให้เกิด มนุษย์เมื่อเวลาตายมิใช่ถูกนายนิรยาบาลพาไปพบพระยามราชเพื่อตัดสินไต่ถามก่อนการรับโทษในนรกทุกคนไป เป็นเฉพาะบางคนบางพวกเท่านั้นคือ โดยปกติแล้ว คนเราในโลกที่เห็นกันอยู่นี้ มีอัธยาศัยและความประพฤติดี เลว กระด้าง ประณีตแตกต่างกันออกไป พอจะแบ่งออกได้เป็น4ประเภท 1. ประเภทแรก ชอบใจในการบำเพ็ญกุศลมาก 2. ชอบทั้งกุศลและอกุศลปะปนกันไป ประมาณไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน 3. ชอบทางอกุศลมากกว่ากุศล 4. ชอบแต่ทางอกุศลฝ่ายเดียว เมื่อจิตใจมนุษย์ต่างระดับกันดังนี้ เมื่อถึงเวลาตาย ความเป็นไปย่อมแตกต่างกัน พวกที่หนึ่ง ขณะใกล้ตาย ย่อมระลึกนึกถึงเรื่องที่เป็นกุศลอันตนได้เคยประกอบไว้ได้มาก บุคคลเหล่านี้ย่อมพ้นจากการไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ พวกที่สอง บุคคลพวกนี้ยามใกล้ตาย ตนเองพยายามระลึกถึงบุญกุศลให้มากเข้าไว้ หรือมีผู้อยู่ใกล้ช่วยเตือนสติ ให้ระลึกถึงกุศลกรรมนั้นๆ ก็สามารถช่วยให้พ้นจากอบายได้เหมือนกัน เว้นไว้แต่ตนเองไม่พยายามนึก ทั้งไม่มีญาติพี่น้องผู้ใดเตือนให้นึก จิตใจจึงมีแต่ความกลุ้มใจ เสียใจ ห่วงใยทรัพย์สมบัติผู้คน หรือเรื่องกังวลอื่นๆ ตายแล้วย่อมเข้าสู่อบายภูมิ พวกที่สาม พวกนี้มีอกุศลอาจินกรรม คือบาปที่กระทำสั่งสมอยู่เป็นนิจ มากกว่ากุศล เมื่อใกล้ตาย ลำพังตนเองแล้วไม่มีหนทางใดที่จะนึกถึงกุศลกรรมได้ การที่จะให้คนธรรมดาเช่นญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิด ก็ไม่สามารถเตือนสติให้ระลึกได้โดยง่าย การช่วยเตือนสติเพียงแค่ธรรมดาไม่มีกำลังรุนแรงพอที่จะสามารถกลับใจผู้ใกล้ตายนั้น ให้เปลี่ยนมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลได้ ต้องช่วยเหลือกันอย่างแข็งกล้าเป็นพิเศษจริงๆ พอจะช่วยได้ พวกที่สี่ พวกนี้ตายแล้วไม่พ้นจากการไปสู่อบายภูมิได้เลย ยกเว้นจะได้รับการช่วยเหลือจากท่านผู้มีบุญบารมีแก่กล้าแท้จริง เช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อัครสาวก มหาสาวกเท่านั้น นอกจากนี้ตนเองก็จะต้องเป็นผู้มีกุศลอปราปริยเวทนียกรรม คือกุศลกรรมที่เคยสร้างสมไว้ในชาติก่อน ที่มีกำลังมาก จึงจะพอพ้นจากอบายภูมิ ในบุคคลใกล้ตายทั้งสี่ประเภทนี้ พวกที่หนึ่งตายแล้วไปสู่สุคติภูมิ พวกที่สี่ไปสู่ทุคติภูมิโดยทันที ไม่ได้พบนายนิรยบาลและพระยายมราชแต่ประการใด ส่วนพวกที่สองและที่สามถ้าระลึกถึงกุศลกรรมไม่ได้ จะต้องไปสู่นรกแล้ว จะมีโอกาสได้พบพระยายมราช เพื่อทำการไต่ถามและช่วยตนเองให้พ้นจากนรกอีกครั้ง หากได้สติตอบคำถามของพระยายมราชได้ถูกต้อง คำถามของพระยายมราช เป็นคำถามเกี่ยวกับเทวทูตสี่อย่าง คือ 1. ความเกิด เทวทูตที่เป็นตัวแทนให้เราพบเห็นคือ เด็กทารกแรกเกิด 2. ความแก่ ได้แก่คนชรา 3. ความเจ็บ ได้แก่ผู้ป่วยไข้ 4. การถูกลงโทษตามกฎหมาย ได้แก่คนต้องราชทัณฑ์ 5. ความตาย ได้แก่คนตาย เทวทูตห้าอย่างของพระยายมราช ต่างกับเทวทูตสี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จประพาสพระราชอุทยาน พบเทวทูต ครั้งนั้นพบเห็นสมณะแทนคนต้องราชทัณฑ์ พระยายมราชจะถามว่า เมื่อครั้งยังอยู่ในมนุษยโลก เคยเห็นเทวทูตเหล่านี้บ้างหรือไม่ เมื่อเห็นแล้วเคยนึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตนเอง ถ้าบุคคลนั้นๆตอบว่า เคยเห็นและนำมาคิดพิจารณาเทียบเคียงว่า ตนเองก็จะต้องมีสภาพเดียวกัน จึงได้พยายามสร้างทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เพื่อจะได้เป็นหนทางพ้นไปจากความทุกข์เหล่านั้น ในขณะตอบพระยายมราชนี้ บังเอิญให้นึกถึงกุศลที่ตนเคยประกอบไว้ได้ จะพ้นจากการต้องไปตกนรกทันที แต่ถ้าระลึกไม่ได้ คงตอบไปแต่เรื่องยินดีพอใจ สนุกสนานไปตามวิสัยธรรมดาของโลก พระยายมราชจะถามเตือนด้วยเทวทูตอย่างที่สอง ที่สามเรื่อยไปตามลำดับ เพื่อช่วยให้พยายามนึกถึงบุญกุศลให้ได้ เมื่อผู้นั้นนึกไม่ได้จริงๆ พระยายมราชจะช่วยเตือนสติให้อีกครั้งว่า เคยทำกุศลสิ่งใดไว้บ้าง ทั้งนี้ด้วยเหตุที่สมัยบุคคลเหล่านั้นประกอบการกุศลดังกล่าว มักจะแผ่ส่วนกุศลให้พระยายมราชด้วย ถ้าหากมิได้แผ่ส่วนกุศลให้พระยายมราชไว้ พระยายมราชย่อมนึกถึงกุศลของผู้นั้นไม่ออกเช่นเดียวกัน เมื่อพระยายมราชเตือนสติ และผู้นั้นระลึกถึงกุศลกรรมของตนขึ้นมาได้ และกล่าวต่อพระยายมราชไป ย่อมจะพ้นจากนรก ส่วนบุคคลที่ตนเองนึกถึงกุศลกรรมใดๆไม่ออกจริงๆ แม้พระยายมราชจะถามเตือนด้วยเรื่องเทวทูตจนครบทั้งห้าแล้ว ประกอบทั้งตนไม่เคยอุทิศแผ่ส่วนกุศลใดให้พระยายมราชเลย เป็นเหตุให้พระยายมราชไม่สามารถนึกถึงกุศลกรรมนั้นๆนำมาเตือนสติได้ ผู้นั้นก็จำต้องตกลงสู่นรกโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง การช่วยเตือนสติให้นึกถึงกุศลกรรมที่พระยายมราชกระทำจึงเป็นเหตุ การระลึกตามได้ของบุคคลนั้นๆจึงเป็นผล การระลึกถึงกุศลเป็นเหตุ การพ้นจากนรกจึงเป็นผล สำหรับสัตว์ที่มิได้ประกอบกุศลกรรมไว้บ้างเลยในสมัยเป็นมนุษย์เหล่านี้ เมื่อพระยายมราชหมดหนทางช่วยเหลือ จึงกล่าวว่า ท่านไม่ได้กระทำความดี ทางกาย ทางวาจา และทางใจไว้เลย เพราะมัวประมาทมัวเมาเสีย ท่านจำต้องถูกนายนิริยบาลลงโทษบาปกรรมอันนี้มิใช่ผู้ใดอื่นทำให้ท่านเลย เป็นของท่านทำของท่านไว้เอง จึงต้องรับโทษของกรรม อายุของมหานรกมีกำหนดประมาณไว้ไม่เท่ากัน ส่วนอายุของสัตว์นรกไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุของขุมนรกที่ตนเองตกไปเสวยทุกข์อยู่ แต่ขึ้นอยู่กับอกุศลกรรมที่ตนเองประกอบไว้ ถ้าเป็นอกุศลกรรมหนักมาก อาจต้องเสวยทุกข์อยู่ถึงอสงไขยปี ถ้าเป็นอกุศลกรรมเบาๆ อาจเป็นสัตว์นรกอยู่เพียง1 ชั่วโมง หรือ1 วัน 2 วันก็มี หรือบางที สัตว์นรกที่กำลังเสวยทุกข์อยู่นั้น เกิดสามารถระลึกถึงกุศลกรรมที่ตนเคยสร้างไว้ได้ ก็จะสามารถพ้นจากสัตว์นรกไปบังเกิดเป็นมนุษย์ หรือเทวดาตามสมควรแก่กุศลกรรมที่นึกได้ เช่น เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เคยถวายจีวรพระภิกษุสงฆ์หรือถวายจีวรห่มพระพุทธเจดีย์เมื่อใกล้ตายนึกถึงกุศลกรรมนี้ไม่ได้ อกุศลอื่นนำไปเกิดอยู่ในนรก ครั้นเห็นเปลวไฟในนรกมีสีคล้ายสีของผ้าจีวรที่ตนเคยทำกุศลไว้ทำให้ระลึกถึงกุศลกรรมนั้นได้ ก็เป็นเหตุให้พ้นจากนรกทันที ในกรณีดังนี้อาจจะตกนรกเพียงครู่เดียว อกุศลกรรมที่พาให้สัตว์ตกนรกนั้นมี3ทาง คือกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมที่เป็นอกุศล มีโทษไม่สม่ำเสมอ ไม่สะอาด คืออกุศลบท10ได้แก่ กายกรรม3คือ เป็นผู้เบียดเบียนชีวิตสัตว์ให้ตายลง เป็นผู้ยึดถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต เป็นผู้ประพฤติผิดในกาม คือประพฤติลามกในการเสพเมถุน วจีกรรม4คือ พูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรม3คือ เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนเองโดยไม่ชอบธรรม พยาบาท ปรารถนาให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น มีความคิดเห็นที่วิปริตผิดทำนองคลองธรรม อกุศลกรรมบททั้ง10ประการนี้มีโทษหนักเบาต่างกัน มิจฉาทิฏฐิอันเป็นข้อมีสุดท้ายนั้น สามารถเป็นเหตุให้ประกอบอกุศลกรรมหนักได้มากที่สุด